สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมนายรัฐศักดิ์สุภศาสตรานนท์เจ้าหน้าที่ support ของบริษัท King Intelligent Technology นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าไปดู และตรวจสอบผู้ใช้งานในระบบของเรานะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับที่ใช้งานในระบบของเราอยู่บ้างนะฮะ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ จะเป็นรุ่น TD-W8951ND นะครับท่านสามารถดูคลิปวิดีโอนี้เป็น User Guide ได้นะครับ กับอุปกรณ์ที่มีหน้า config คล้ายๆกันแบบนี้นะครับ นะฮะเมื่อท่านเชื่อมต่ออุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะ ถัดจากนั้นนะครับให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาหน้าหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นวิธีการเข้าไปดูนะฮะ เสร็จแล้วนะครับให้พิมพ์หมายเลข IP address เข้าไปตรงช่อง address bar ที่อยู่ในหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ 192.168.1.1 ถัดจากนั้นกด Enter ครับ จะมีหน้าต่างเด้งให้ใส่ User กับ Password นะครับ ตรงนี้ท่านไหนที่ได้อุปกรณ์มาจากร้านค้า IT ทั่วไปเนี่ย User จะเป็น Admin กับ Admin นะครับ แต่ถ้าหากได้อุปกรณ์มาจากทาง TOT นะครับ User จะเป็น Admin กับ TOT นะครับ ตรงนี้ต้องตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูค่าต่างๆนะฮะ ลำดับถัดไปนะครับ ให้คลิกเข้าไปที่หัวข้อ Interface Setup ครับ เสร็จแล้วก็ให้คลิกเข้าไปที่เมนูย่อยนะครับ ตรงแถบสีส้มๆ ที่หัวข้อ LAN เสร็จแล้วนะครับจะเห็นตารางอยู่ ฝั่งซ้ายมือนะครับที่เขียนว่า DHCP Table นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการเช็คดูและตรวจสอบผู้ใช้งานในระบบของเรานะครับ ตอนนี้ของผมเนี่ยมีแค่1เครื่องนะครับ ก็แสดงว่ามีคนใช้งานเพียง1คนเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นวิธีการเข้าไปดูและการตรวจสอบผู้ใช้งานในระบบแบบง่ายๆนะครับ หากท่านไหนนะครับสงสัยเกี่ยวกับการเข้าไปดูข้อมูลต่างๆของอุปกรณ์นะครับ ท่านสามารถที่จะโทรสอบถามได้ในเบอร์ฮอตไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงของเรานะครับ ที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ที่เบอร์ 024190555 นะครับผม หรือจะสอบถามได้โดยตรงที่ผมนะครับ ที่เบอร์ 0863294695 นะครับ ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ